ใครที่ติดตามเรื่องของทองคำต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้ราคาแรงแบบไม่หยุดเลยค่ะปิดตลาดวันนี้บวกเพิ่มไปอีกสามร้อยบาทเมื่อเทียบกับเมื่อวานคำถามก็คือราคาทองจะพุ่งไปสุดที่เท่าไหร่ตอนนี้มีผู้เชี่ยวชาญออกมาคาดการณ์นะคะว่าน่าจะจบที่ สี่หมื่นสองพัน บาทค่ะ นายวริศ สินธพเรืองชัยรองกรรมการผู้จัดการห้างขายทองทองใบเยาวราชระบุว่าราคาทองคำตอนนี้ที่ทะลุ สี่หมื่น บาทมาจากปัจจัยนโยบายดอกเบี้ยของเฟดสงครามที่รุนแรงขึ้นและการปรับตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆแต่หากในช่วงกลางปีนี้เฟดยังไม่ลดดอกเบี้ยก็มีโอกาสที่ราคาทองจะย่อตัวลงมาแต่ยอมรับนะคะว่าตอนนี้คนนิยมซื้อทองแท่งกันมากขึ้นค่ะ ขณะที่ทางนายกสมาคมค้าทองคำนายจิตติตั้งสิทธิภักดีมองทิศทางราคาทองว่ายังไปต่อได้อีกนะคะเพราะว่ามีแรงซื้อของธนาคารกลางและค่าเงินบาทคาดการราคาทองระยะต่อไปอยู่ที่ สองพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์หรือคิดเป็นเงิน สี่หมื่นสองพัน บาทน่าจะจบที่ตัวเลขนี้ ขณะที่ วาย แอล จี ปรับประมาณการเป้าหมายราคาทองคำตลาดโลกใหม่อยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์หลังจากที่ราคาปรับขึ้นอย่างร้อนแรงนะคะโดยถ้าเรานับตั้งแต่ต้นปีที่เปิดตลาดระดับ สองพันหกสิบสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์จนถึงระดับ all time high ราคาทองนี่ปรับขึ้นมาแล้วถึง สองร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ต่อออนซ์หรือขึ้นมา สิบจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และมาสรุปราคาทองปิดตลาดวันนี้เปลี่ยนแปลงถึง แปด ครั้ง ปรับขึ้น สามร้อย บาทเทียบกับเมื่อวานนะคะ ราคาทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ถ้าขายออกอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณค่ะรับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาท แปดสิบ สตางค์ แล้วก็ขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นห้าสิบ บาทค่ะ